ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็ครบ2 ปีนะครับใกล้จะครบ2 ปีก็เลยต้องกวดสุขภาพกันหน่อยนะครับ กวดสุขภาพ2 ปี บันทึกการกวดสุขภาพโคนต้นกิ่งโต ทรงพุ่มขยายจำนวนกิ่ง จำนวนเท่าไหร่ภาพรวมการ ความเหมาะสมนะครับ ใบ กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ ควรปรับธาตุอาหาร อะไรบ้างได้กี่อย่างได้แก่อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มาดูนะครับดูก็ เอาจำนวนโคนก่อนนะครับ ความโตกี่นิ้วเอาเป็นนิ้วนะครับ อันนี้15 นิ้วนะครับความโต15 นิ้ว เอาไว้แล้วก็ความโต15 นิ้ว ความกว้างทรงพุ่งไป ความโต15 นิ้ว15 นิ้ว ความกว้างทรงพุ่มเอาความสูงก็ได้เอาสูงยอด ความสูง ความสูงนะตลับเมตร ปึ๊บเอาแล้วก็จับไปเลยพอไปตรงนู้นแล้วก็จะเอามือกดไว้กับต้นไว้พอถึงยอดนะ พอถึงยอดแล้วเอามือกดไว้ กดกับต้นไว้โอเคแล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมาถึงโคน
2 3 4
2 เมตร2 เมตร 30 2 เมตร 30ตีว่า2 เมตร 40นะครับ ตีว่า2 เมตร 40นะครับ2 เมตร กิ่งโตทรงพุ่มใหญ่กว้าง ความสูง2 เมตร 2.4 ความสูงก็ความสูง 2.4 เมตร ตอนนี้สองพุ่มนะครับ สองพุ่มก็ดึงมาฝั่งนี้คนหนึ่งดึงไปนู้นคนหนึ่ง สองพุ่มนะครับตอนนี้สองพุ่มสองพุ่มจากฝั่งนี้ ไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนี้
แล้วก็ แล้วก็
จนถึงฝั่งนี้ดูก่อนมองไม่เห็น ไหนอ๋อ
3 เมตร
จำนวน3 เมตรนะครับ3 เมตร ตรงนี้3 เมตรนะครับ โอเค3 เมตร ความขยายทรงพุ่มกว้าง ขยายทรงพุ่มกว้าง3 เมตร3 เมตร อันนี้เอามาดูใบตอนนี้มาดูใบเอาจำนวนกิ่งก่อน กิ่งวัดรอบกิ่ง วัดรอบกิ่ง โอเคงั้นเลย กี่นิ้ว
10 นิ้ว 4 นิ้ว
4 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ4 นิ้ว จำนวนวัดรอบกิ่งจำนวนกิ่ง4 นิ้ว 4 นิ้วเอานับจำนวนกิ่ง1 2นับเลยนับ แตะต้นนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 16โอ้ยกิ่งไกลก่อน17กิ่ง17กิ่งนะครับ จำนวนกิ่ง17กิ่งครับ ภาพ ใบ มาวัดใบดูใบ ตอนนี้ดูใบนะครับ วัดความยาวใบนี้ความยาว เท่าไหร่นะครับ
19 20 กว่า20
ฮะ ความยาว20เซนใช่ไหม
20เซน
โอเคนะครับ20เซน ความกว้างว่า ความยาวใบความยาว ใบความยาว ถ้าเมื่อกี้กี่เซนนะ ความยาวเมื่อกี้เท่าไหร่40เซนนะ
24ครับ
20 ซม. ความกว้าง
2เซน
เอากว้าง5
2
5
5 5ครึ่ง
6 6
6 6
ความกว้าง นี่คูณ6คูณ6นะครับ คูณ6ความกว้าง6
ယတနေ
ถ้ามาวิเคราะห์กันแล้วก็
ယတနေ မရှိပါ
ความสูงกับความสูงของทรงพุ่มกับความโตของทรงพุ่ม
နောက်ပြီး
ตอนนี้ถ้าวิเคราะห์ ขนาดของใบ ก็คือมัน balance นะครับ balance
ဒီ
นี่คือความภาพรวมก็คือความเหมาะสม
မ မခုံ ခုံလိုက်ဒီမှာလေ
ความเหมาะสมของ ทุเรียนต้นเตี้ย ทุเรียนต้นเตี้ย ผ่านไม่ผ่าน ผ่านนะครับ
สุล
คือความเหมาะสมของการทำทุเรียนบอนไซนะครับ
ရလော
กิ่
ရမလောမျိုးက
งต้องเอาออกครั้งต่อไป อาจจะแฝงลูกก่อนนะครับ ยังมีการตัดแต่งอีกนะครับแขนงเล็กๆ คือการเปลี่ยนทิศทางนะครับต้องรีบเปลี่ยนตั้งแต่เล็กๆนะครับเปลี่ยนทิศทางให้ไปตามไปให้ไปอย่าทับเพื่อนให้ไป ตามที่เรากำหนดคือไม่ ได้รับแสงแดด ให้ได้รับแสงทั่วถึง อาทิเช่นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ เขาก็ทิศทางมาหาอีกต้นหนึ่งใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่เว้นไว้ หนึ่ง นี่ตัดแล้วนะครับ นี่เว้นไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้จำเป็นต้องเอาออกนะครับ ต้นนี้สามกิ่งเอาออกนะครับ เพราะว่าปลายเขาไปเชื่อมกับอีกกิ่งหนึ่ง ไม่ต้องออก ครับ ตอนนี้ภาพรวม ความสูงของสองพุ่ม2 เมตร 4โคนโต 15 นิ้ว กิ่งโต 4 นิ้ว พุ่มขยาย 3 เมตร 3 เมตรกับ2 เมตร 4ก็จำเป็นจะต้องปล่อยให้ความสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ให้ balance กันครับ ส่วนสูงกับส่วนกว้างจำนวนกิ่ง 17 กิ่งเยอะ แต่ค่อยๆเอาออกนะครับ ภาพรวมความเหมาะสมผ่าน ขนาดความกว้างของใบ ความยาว 20 ซมกว้าง 6 เซนนะครับ ควรปรับธาตุอาหารหรือไม่ก็ถ้า ภาพเฉลี่ยของทั้งสวนเนี้ย ก็ อาจจะว่า ปรับตามขนาดปรับจำนวนให้มากกว่าเดิม <coughs> ปรับจำนวนมากกว่าเดิมนะครับ ที่จำเป็นจะต้องเพิ่ม คือลดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมี ต้องหันมาใช้ ปุ๋ยคอกนะครับขี้หมูนะครับ ขี้หมูที่กองไว้ ระหว่าง ต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ กองไว้ตรงกลางครับกองไว้ตรงกลาง ภาพการตอบรับ ก็เปรียบเสมือนว่า เขาได้รับธาตุอาหารจากขี้หมูอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว โดยเขาจะได้รับตลอดเพราะฉะนั้น ต้องมีขบวนการหมักนะครับหมัก ขี้หมูก่อนใช้นะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนก็คือ เราจะไม่ใช้ สารเคมีจนมากเกินไปจะไม่ให้ปุ๋ยเคมีมากเกินไปต้องสลับ การแต่งกิ่งแต่งแขนงแต่งใบ ตัวนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ของการทำทุเรียนบอนไซหัวใจหลักนะครับ หัวใจหลักของการทำทุเรียนบอนไซราก ให้ขึ้นพรอย่างนี้นะครับ ขึ้นภูขึ้นพร โคนทั้งหมดประมาณ15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว 15 นิ้ว มีความจำเป็นมากเลยนะครับ สร้างความสมบูรณ์ การแต่งใบแต่งกิ่งแต่งแขนงที่ไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้ทำประโยชน์ ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ลดต้นทุนก็คือ ไอ้ จำพวกศัตรูหรือแมลงอะไรที่วางไข่ไว้ใช่ไหม เราก็ได้เอาออกกำจัดเขาออกไปให้ติดไปกับใบที่ว่าต้องทิ้งไปเพราะเราแตกทุกเดือนนะครับ ก็เลยไม่จำเป็น ที่จะต้องใช้สารกำจัด <coughs> ก็คือหนทางลดต้นทุนเหมือนกันนะครับ ข้อต่อตัวนี้14 นิ้ว ตัวข้อต่อตัวบน14 นิ้ว ตัวล่าง15โคน15ก็ภาพรวมคือ balance นะครับ ก็จะมีหลายต้นเหมือนกันนะครับ ต้นที่ว่าใหญ่ๆ แต่ ดูภาพรวมๆ ก็โอเค แค่นี้นะครับ หวังว่าได้รับประโยชน์ได้รับความรู้มั่งไม่มากก็น้อยนะครับ กดติดตามกด subscribe กดให้ผมบ้างนะครับ สวัสดีครับ